สวัสดีครับมาครับพี่น้องพามารุ่นปลาซิวครับ ใส่ปลาซิวมื้อนี้ครับ ใส่หนองนี่แหละครับ หนองใกล้บ้านมื้อนี้ครับมารุ่นกันสิเป็นแนวใด หลังแรกครับ สีเขาบ่ คือบ่พี่น้องคือบ่ ได้อยู่ครับได้อยู่ เขาเต็มเลยครับผลปลาซิว อืมหลังแรกเนี่ยหมานครับผม ไปตัวหลังตัวไปครับ ผมมารุ่นหลังตัวมาครับ เออ เป็นจังไหนหลังนี่คือจมมับเนี่ยมันออกเบิดออกเบิดเลยนี่ อืม ออกได้ครับเขานิดหน่อยหลัง ข้างหลังนี่คือหลังต่อมาครับผม เป็นไหนเนาะหลังนี่ ที่เขาให้บ่นี่ อืม นิดหน่อยครับ นิดหน่อยครับพี่น้อง บรรยากาศน้องครับ นี่ปลากระเดือดครับสี่หาตัวหลังนี่ ออกได้คักๆ เดี๋ยวไปตัวอีกครับผม มาครับมาดูหนังที่สี่ครับบรรยากาศน้องมัน สิไข่ยักหน่อยอยู่เป็นยังไงหลังนี่ มีแน่อยู่ครับกับผู้ร้าย ห่างๆ ครับผม บ่ได้ก่อยอยู่หรอกฮะดุดต่อ หลังต่อไป มาดุดหลังสุดท้าย ท้ายสุดครับผม สิเขาบ่มันตวงอยู่ดิ เรื่องหูมันสิเข้าให้ผมบ่ ฮะ หลังนี้ ออกได้บ่ยังไง อืมนี่แน่อยู่ครับ ก็บ่หลายเท่าใด นี่ครับ นี่แน่อยู่ ปลาเข็งว่าเขาเดี๋ยวปลาเข็งตัวหนึ่ง ครับ ไปละครับใส่หาหลัง บ่ได้ก้อยละครับมื้อนี้ รูปผลงานครับผม ใส่มุงหาหลังครับมุงดักปลาซิวครับผม บ่ได้ก้อยอยู่ครับ